สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะครับนะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็อีกปีใหม่นะครับเนาะแต่ว่าของนะครับวันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่าหาของไม่ได้นะพี่นะ ไปดูของมาก็ไม่ถูกใจนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เอาอ่าของที่เคยลงไปแล้วมาโละให้ใหม่นะครับเนาะก็มามากันแบบราคาแบ่งปันเลยพี่นะ ตีทุนคืนกันบ้างนะครับเนาะอ่ะแบ่งกันเบาๆวันนี้นะครับนะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดมาได้เลยนะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดก็จะมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะพี่นะแล้วก็มีไว้ตอบคำถามพี่ๆด้วยเนาะเวลาทักมาอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปกันไวนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าของมีน้อยนะครับแล้วก็ อ่าเป็นของที่เคยลงไปบ้างแล้วนะครับเนาะก็ลองดูนะครับถ้ายังชมยังชอบนะครับนะฮะวันนี้ก็เอามาจัดสรรลดราคากันแบบแบ่งปันกันไปเลยนะพี่นะอ่ะองค์แรกรายการแรกวันนี้นะครับนะองค์นี้เลยนะฮะเป็นพระ เชียงแสนนะครับนะเชียงแสนปกโพครับผมองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินแก่ตะกั่วนะครับมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกให้แบบนี้พี่นะฮะพร้อมแบบพร้อมของพร้อมใช้พร้อมเก็บกันเลยนะครับนะรายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับนะเอาห้าร้อยบาทพี่นะราคาเดียวกันไปเลยวันนี้ห้าร้อยรวดๆไปเลยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ องค์นี้เป็นพระชัยครับผมนะเนื้อแก่ทองครับนี่ฮะองค์นี้เพิ่งได้นะครับเนาะแต่ว่าอ่าองค์นี้ได้มาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะครับเนาะก็เอามาลงให้ละนะฮะนี่ครับ เนื้อหาพระแก่ทองนะพี่นะเปียกทองหนาๆแบบนี้เลยครับ เนื้อดีมากพี่นะน้ำทองน้ำทองวิ่งกันแบบมันสะใจเลยนะฮะ นี่ครับ พระสวยนะพี่นะไม่แน่ใจที่นะครับส่วนตัวผมก็ อืมผมไม่แน่ใจนะผมก็เลยไม่กล้าตีนะครับเนาะเอามายัดที่แล้วกันนะครับเนาะรายการที่สองนะครับห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ เป็นชิ้นนี้เลยฮะพระปิดตาครับผมอ่ะซูมให้ดูนะฮะองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับเนื้อหาก็พอใช้ได้นะพี่นะลงรักมาหนาดีนะฮะแล้วก็มีปิดทองเก่ามาด้วยนะครับ นี่เลย พระลงรักมาหนานะครับเนาะก็ไม่มีรอยส่วนที่เป็นบินหรือว่าเห็นเนื้อในเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะพูดได้ยากนิดนึงว่าเนื้อในเป็นเนื้อโซนอะไรนะครับแต่ว่า ลงรักมาแบบนี้ก็เก่าอยู่แล้วนะครับเนาะดูชอบจัดไปพี่นะรายการที่สามนะครับห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ เป็นองค์นี้เลยนะครับนะพระสมเด็จครับเนื้อดีมากนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อกันนิดนึง นี่ฮะ เนื้อหามวลสารพี่ตามภาพเลยครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็พิมพ์พระดีเนื้อพระดีด้วยนะครับเนาะนวลสวยพี่นะฮะไม่ไม่ ไม่มีแบบแตกหักชำรุดอะไรนะพี่นะพระสวยมากนะครับองค์นี้นะฮะดูให้ชอบพี่นะดูชอบดูสนใจจัดไปครับ ห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับผม องค์นี้มาดีเลยพี่ มาดีเลยฮะเนื้อดีด้วย และพระมันมากนะนี่นี่นี่พี่ดูครับพิมพ์สวยเนื้อดีพี่พิมพ์แบบนี้ต้องโดนฮะ เก็บได้เก็บครับผมพระสภาพนี้พระดีเลยนะฮะแล้วก็ผิวพระดีมากนะครับคราบขี้เบ้าคราบอ่า คราบอะไรนะเขาเรียกคราบสาแดงคราบอะไรเงี้ยคือเต็มพี่นะครบถ้วนเลยนะครับ แล้วเนื้อพระดีมากเลยนะฮะนี่ครับ เห็นไหมครับ ก้นก็สวยนะพี่นะรอเดิมๆแบบนี้ฮะธรรมชาติเลยพี่นะสวยๆแบบนี้พี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับนะรายการที่หกครับ สายใต้กันบ้างครับผมเป็นรูปหล่อนะพี่นะหลวงปู่หมุนเขาอ้อนะครับ นี่ฮะ เนื้อหาดีพี่พระสภาพนี้ไม่ต้องห่วงครับ เก็บได้เล่นได้ครับ อ่ะตามนี้ครับผมตามสภาพนะครับเนาะสวยๆแบบนี้ครับผมดูให้ชอบนะครับดูชอบจัดเลยพี่ห้าร้อยบาทนะฮะอ่าวันนี้อาจจะคลิปสั้นนะครับเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้อาจจะคลิปสั้นไปนิดนึงเพราะว่าอ่าผมก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับเนาะถ่ายภาพเพิ่มเติมเนี่ยทักมาได้เลยนะครับเนาะดูไม่ทันอยากได้ภาพเพิ่มเติมทักมาพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับของบางอย่างเนี่ยมันมันคุยกันได้นะพี่นะอันไหนที่มาทุนแพงก็ไปตามทุนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเอามาแบ่งปันกันแบบราคาเบาๆแล้วนะฮะอ่ะรายการนี้นะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์เตารีดครับ เนื้อหาดีมากนะเนื้อหาดีมากนะฮะส่วนคราบขี้เบ้าขี้ดินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามายังไงนะครับเนาะอาจจะเป็นขี้เบ้าเดิมนี่แหละนะครับแต่ว่าผมก็ดูสภาพมาเดิมๆดีนะพี่นะเนี่ย พระก็คือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยฮะแล้วก็เนี่ยดูตรงหัวเรือตรงตรงหัวเตารีดนะครับคือมันจะเชิดขึ้นใช่ไหมพี่นะใครเคยเห็นเตารีดโบราณอันนี้ดูรู้ครับนี่คือที่มาของเรียกว่าพิมพ์เตารีดนะฮะ นี่ครับร้อยด้านหลังนะพี่นะตะไบเก็บงานมาดีมากนะครับนี่ด้านข้างนะครับมีทางตะไบสองชั้นนะฮะ ด้านก้นนะครับนี่ครับ อ่ะตามสภาพพี่นะสวยแบบนี้ครับ ห้าร้อยพอพี่นะเอาใครไหวใครได้นะพี่นะราคานี้เบาจัดนะครับรายการต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่แปดครับ ไปสายเนื้อชินกันบ้างนะพี่นะองค์นี้นะฮะเป็นเป็นองค์อะไรที่เหมือน <laughs> เหมือนโชคชะตากันแกล้งนะพี่นะอ่าปิดคนแรกไม่พร้อมไม่เป็นไรครับปิดคนที่สอง มีปัญหาที่บ้านอีกอ่ะไม่เป็นไรครับพี่นะคนที่สามนะครับนะก็เหมือนจะมีปัญหาอีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่คุยกันต่อแล้วนะเอาไม่เป็นไรผมเอามาลงให้ใหม่นะครับเนาะองค์นี้นี่องค์อาถรรพ์เลยนะพี่นะพระสวยจริงครับ พระสวยจริงฮะเนื้อชินเงินนะพี่นะผิวประหลอดนะครับแล้วพระสภาพเนี้ยพี่นะฮะพี่ดูยังไงไม่สวยนะครับคือ องค์เนี้ยหน้าตาเนี่ยสมบูรณ์มากนะฮะแล้วผิวประหลอดนี่คือเดิมเลย นะฮะ เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะเป็นเนื้อชินเงินนะครับจะแจ้งไว้เลยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับผิวประหลอดนี่คือแบบเดิมจัดๆเลยครับลพบุรีนะพี่นะยอดขุนพลครับเอาเป็นว่าใครพร้อมก็เอาไปแล้วกันนะผมคุยง่ายๆอยู่แล้วนะครับเอาไปห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ นี่ฮะ อู่ทองท้องช้างครับผม ฐานนาคปกนะฮะชิ้นนี้เคยลงไปแล้วนะครับเมื่อไม่กี่วันเองนะฮะก็องค์นี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะผมก็เอามาลงใหม่เลยนะฮะอ่ะไม่รอกันละนะครับก็ตามนี้นะครับเนาะลองดูครับพี่นะชมชอบรับสภาพได้อยากได้แบบเนี้ยสวยๆแบบนี้นะครับจัดเลยพี่นะพระแบบนี้เก็บได้นะครับ เห็นไหมฮะ ร่องรอยความเก่าเนี่ยมีให้เห็นพี่นะแต่บางทีพระสะอาดเก็บดีเกินไปเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนพระใหม่นะครับเนี่ยพี่ดูดิ คราบพวกนี้มันเกิดจากอะไรหลายๆอย่างนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะพี่นะพวกเนี้ย เห็นไหมครับ แต่พระเนี่ยเวลาเขาเก็บดีๆเนี่ยบางคนเก็บไว้ในซองในกล่องดีๆเลยเนี่ยแทบจะไม่แทบจะไม่เปลี่ยนผิวไม่เสียผิวเลยนะผมต้องบอกแบบนี้คือเนี่ยอย่างเงี้ยพระมาสภาพสมบูรณ์มากพี่ นะฮะ ผิวเดิมนะครับแล้วผิวประหลอดคือแบบเดิมๆเลยพวกนี้นะผิวประหลอดเนี่ยถ้าโดนเหงื่อหรือว่าโดนอากาศนานๆเนี่ยมันเหลืองนะครับเนี่ยองค์นี้มันเพิ่งเริ่มเหลืองเห็นไหมฮะ แต่ที่บอกว่ามันมีร่องรอยความเก่าก็คือคราบตามพวกเนี้ยเนี่ย นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันสังเกตได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูครับพี่นะรับสภาพได้สวยๆแบบนี้พี่นะดูให้ชอบดูสนใจก็จัดไปแล้วกันพี่เอาแค่ห้าร้อยพอวันนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ ท่ามะปางครับผม องค์นี้ก็เนื้อชินเงินครับผิวประหลอดนะพระพิโลกนะครับอ่าต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ยมาก็สภาพดีนะพี่นะผิวสวยนะครับแต่องค์เนี้ยคราบประหลอดเขาจะติดเหลืองนิดนึงก็อย่างที่เคยบอกครับอาจจะเคยโดนเหงื่อโดนผิวสัมผัสนะฮะอ่าโดนอากาศนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะพี่นะท่ามะปางนะครับเนื้อชินเงินเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ นาคปกเมืองโคราชครับผมนะฐานสามชั้นครับ องค์นี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะพี่นะ เนื้อหาตามภาพเลยพี่นะฮะสนิมแดงสวยๆแบบนี้ครับ พระสวยสมบูรณ์นะฮะ นี่ครับ โคราชนะพี่นะ อ่า เนื้อหาตามภาพครับสวยๆแบบนี้พี่เอาแค่ห้าร้อยพอวันนี้ใครไวใครได้เลยครับ นะไม่พูดเยอะไม่พูดซ้ำละนะครับเนาะจัดไปครับดูดีดูเป็นนะฮะสนใจอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักมาพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบสองครับ สวนเดี่ยวครับผมไปทางสุพรรณกันบ้างฮะ นี่ครับ พระองค์นี้หน้าตาดีนะพี่นะหน้าตาดีเลยนะครับแล้วก็ผิวประหลอดเนี่ยยังมีให้เห็นนะแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะพี่นะเดิมๆนี่แหละนะครับเห็นไหมครับ เดิมๆนะฮะเห็นไหมที่ที่บอกว่าผิวประหลอดเนี่ยเวลาโดนอากาศโดนเหงื่อโดนความชื้นหรือโดนอะไรต่างๆนานาเนี่ยสีผิวก็จะเปลี่ยนใช่ไหมพี่ ถ้าเกิดไม่โดนเหงื่อมากเนี่ยแทบจะไม่ดำนะฮะแต่พอโดนเหงื่อมากๆเข้าเนี่ยฮะสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะครับมันมีโอกาสที่จะที่จะเป็นออกเหลืองแบบเหลืองเลยก็มีนะผมเคยเจอนะครับแต่ผิวประหลอดเนี่ยก็คือ มันเป็นส่วนหนึ่งของดีบุกนะครับเนาะมันเป็นส่วนหนึ่งของดีบุกที่เวลาเทพระเนี่ยมันมีส่วนผสมของดีบุกอยู่เนี่ยผิวประหลอดมันก็จะลอยขึ้นมานะครับอ่ะนี่นะฮะ ชิ้นเงินนะพี่นะนี่ครับ สวยเดิมพี่นะตัดสิวครับคมๆเลยเห็นไหมฮะ อ่าส่วนเดียวพี่สวยๆแบบนี้พี่เอาไวเลยนะห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ ปิดตาปู่เอี่ยมครับผม ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฮะ วันนี้เนื้อดีนะครับเนาะเนื้อดีเลย เนื้อเป็นตะกั่วนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเนื้อเป็นตะกั่วครับ ส่องดูละเห็นละนะครับเนาะเนี่ยความเก่าของตะกั่วมีให้เห็นนะครับนะคราบไข่ตะกั่วนะครับ คือบางทีผมอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆแล้วก็อาจจะแบบไม่เข้าหูบ้างนะครับเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่นะอ่าแต่ว่าผมเป็นคนขายของง่ายๆนะพี่นะคุยตรงๆนะครับมีปัญหาตรงไหนผมบอกหมดนะฮะนี่ครับ อย่างองค์เนี้ยมันเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนาะบางคนก็ไปบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะอ่าเนื้อชิ้นเนื้ออะไรเงี้ยหายากคืออันนี้ผมดูเป็นตะกั่วผมก็บอกตะกั่วนะครับ เห็นไหมฮะ ตะกั่วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีราคานะพี่นะเออตะกั่วบ้านเราแพงนะครับนี่ พี่ดูฮะดูความเก่าแล้วกันนะครับเนาะสนิมแดงนะเริ่มขึ้นแล้ว เห็นไหมฮะ คราบไข่ตะกั่วนะครับมองเห็นชัดเจนเลยพี่ เพราะฉะนั้นบอกเป็นเนื้ออื่นไม่ได้เลยพี่นะตะกั่วแน่นอน หลวงปู่เอี่ยมครับผมห้าร้อยบาท นะรายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายละรายการที่สิบสี่นะครับ ชิ้นนี้ก็หลวงปู่ทวดนะพี่นะปั๊มซ้ำครับ สายหลวงปู่ทวดรีบมาครับนะฮะวันนี้หลุดราคาให้แล้ว <laughs> ได้มา ได้มาแพงกว่านี้อ่าบอกแบบนี้เลยได้บอกบอกตรงๆเลยองค์นี้ได้มาแพงกว่านี้แต่ว่าวันนี้ผมจัดลงมาแล้วแล้วผมก็เอาแค่ราคานี้แหละนะครับ นี่ฮะดูเนื้อหาพี่ เนื้อหามันๆแบบนี้ครับ เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่นะ เห็นไหมครับ นี่พี่ดูคราบเดิมฮะ ผิวเดิมๆครับ พระองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์มาก รอยปั๊มรอยตัดข้างเห็นไหมครับ หลังเรียบนะฮะ เนี่ยรอยตัดนะครับ ส่องให้ดูกันเลยเห็นไหมฮะ มีรอยตัดนะครับด้านนี้ก็มีนะพี่นะแต่ว่าเจ้าของอ่าแต่ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะตะไบเก็บงานมานะครับซึ่ง มันก็มีโอกาสนะครับเนาะเพราะว่าพวกเนี้ยบางที ปั๊มออกมารอยไม่สวยนะฮะเนื้อยื่นเนื้อเกินเขาตะไบออกเหมือนกันนะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะพี่นะไม่ต้องนิยายเยอะครับสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้พี่ห้าร้อยครับเอาไวเลยนะ ก็วันนี้มีของเท่านี้ครับผมจบแล้วนะ ของได้มาเท่านี้ก็ไปเท่านี้นะครับเอาง่ายๆคุยกันไวๆนะครับเนาะชมชอบเท่าไหร่ยังไงนะครับอยากได้ภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยพี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับแอดได้นะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดนี่มีไว้ทั้งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะฮะแล้วก็มีไว้ส่งสอบถามด้วยเนาะแล้วก็ส่งรูปรูปภาพผ่านไลน์แอดจะตอบไว้นิดหนึ่งนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ